ครั้งนี้ครั้งนี้ผมเอ่อเลือกลงระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลครับ ก็อยากให้เชิญชวนทุกท่าน เพราะว่าในฐานะที่ผมเป็นเป็น newcomer ด้วยก็เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาปีนี้เนี่ยนะฮะ อยากให้มาที่งานวิ่งของ Amino Vital นะครับมาก ๆ เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่ได้ทราบจากทางผู้บริหารแล้วว่าเราจัดขึ้นมาเพื่อทุกเพศทุกวัยจริง ๆ นะฮะ คุณไม่ว่าจะเป็นเพิ่งเริ่มต้นเป็น elite หรือว่ามีเอ่อรักในการออกกำลังกาย หรือชอบแนว strength แนว endurance ก็แล้วแต่มาที่นี่ได้หมดเลย อย่างระยะ fun run เราก็มีกิจกรรมนะครับเพื่อเกิดความสุข สิบ กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็มีความท้าทายเพิ่มมากขึ้น เรามีเอ่อเงินรางวัล เรามีเอ่ออุปกรณ์เกียร์ต่างๆ มอบให้เพื่อทุกท่านมีความสุขที่สุด แล้วก็ปิดท้ายด้วยเราจะมีอาหารนะครับให้อย่างครบถ้วนเลยทุกอย่างได้สุขภาพร่างกายแล้ว เราได้ความสุขด้วยกายกับใจไปพร้อมกันนะครับ ขอให้มานี้กันเยอะๆครับ
ของ Amino Vital ค่ะ ได้ยินแบบว่าทางท่านผู้บริหารทั้ง สาม ท่านได้พูดถึงงานในวันนี้ซีได้แบบเซอร์ไพรส์ใหม่เยอะมากเลยจากข้อมูลที่รู้มาตอนแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าในวันงานจะต้องสนุกแล้วก็มีสีสันมากแน่นอนค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาวิ่งด้วยกันค่ะในวันที่เก้าเอ่อในวันที่ เก้า กุมภาค่ะ เจอกันที่งานนะคะ Amino Vital Run ค่ะ